สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะโศภิตาไม้มงคลจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาแยก หรือว่าเพิ่มจำนวนไม้ในบ้านกันอีกเช่นเคยค่ะ ไม้ที่เห็นก็คืออ่าต้นมรดกโลกนะคะเขาเป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่มากค่ะ ตอนแรกโศภิตาก็ยังไม่ทันคิดว่าจะออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ดูตั้งแต่แรกนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตอนนี้อ่ามรดกโลกกอใหญ่ๆต้นนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มจำนวนไม้ในสวนกันนะคะ จะมาทำการแยกหน่อค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูลักษณะของอ่ามรดกโลกกันนะคะ เขาเป็นไม้เลื้อยค่ะ ไม้เลื้อยแบบไหนไปดูกันค่ะ สำหรับอโกลนีมาที่มีชื่อว่ามรดกโลกนะคะ เป็นไม้ที่ มีลำต้นทอดเลื้อยไปกับพื้นนะคะนี่ค่ะลำต้นของเขาจะไม่ตรงนะคะ จะนอนเลื้อยไปกับพื้นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้โศภิตาก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาทำการตัดนะคะ การตัดการขยายการเพิ่มจำนวนทำไม่ยากนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เตรียมมีดนะคะ มีดคมๆค่ะโศภิตาก็จะมาตัดแยก ก็จะดูในส่วนของลำต้นของเขาตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เขาจะทอดเลื้อยออกมานะคะ ส่วนหน่อนี้ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ขยายถ้าหากเราไม่ขยายไม่ตัดเขาเราก็จะไม่ได้จำนวนไม้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะลำต้นเขาจะทอดเลื้อยแบบนี้นะคะ รากเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ได้แล้วหนึ่งหน่อนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูอีกนะคะว่าหน่อตรงไหนที่เราสามารถตัดได้อีกนะคะ การเพิ่มจำนวนไม้ค่ะ มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ บางคนก็อาจจะผสมสายพันธุ์อโกลนีมาเองนะคะ ระดับนั้นก็เก่งแล้วค่ะ แต่อย่างเรานะคะก็ทำง่ายๆค่ะ การตัด ยกยอดอ่าหรือว่านอนข้อนะคะ แล้วก็แยกหน่อนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งหน่อนะคะ จากหนึ่งกอค่ะ เราก็จะได้ไม้หลายกระถางเลยนะคะ เราก็จะนำเขาไปตั้งแม่อีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้จำนวนไม้ในสวนของเราค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้อีกหนึ่งหน่อแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้สามหน่อแล้วค่ะ จะลองดูอีกสักหน่อนะคะ ส่วนตอของเขาค่ะ ตอของเขาก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ตอของเขาเราก็จะนำไปปลูกหลังจากที่เราตัดแยกหน่อเรียบร้อยนะคะ ได้อีกหน่อแล้วค่ะ หน่อนี้นะ ตาว่าหน่อนี้น่าจะ นี่ค่ะ ตอนนี้ เราก็ได้อีกหนึ่งหน่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตอของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือตอของเขานะคะ และก็ยังเหลือใบและก็หน่อใหม่ หน่อนี้นะคะ โศภิตาก็จะให้เขาเลี้ยงตอไปก่อนนะคะ แล้วก็จะนำตอของเขาไปปลูกไว้เช่นเดิมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทาปูนให้ปิดแผลที่เราตัดกันนะคะ ใช้ปูนแดงค่ะ โศภิตาก็จะทำการทาปูนแดงปิดแผลเขานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทาปูนแดงนะคะ ก็จะเป็นปูนที่ใช้สำหรับกินหมากค่ะ ช่วยปิดแผลของเขาที่เราตัดนะคะ ปูนแดงค่ะ สามารถใช้มือป้ายก็ได้นะคะอ่ะนี่ค่ะ ส่วนตอของเขาโศภิตาก็จะทาปูนแดงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ที่โศภิตาใช้พู่กัน เนื่องจากว่ามือสวมถุงมืออยู่ก็เลยไม่ถนัดนะคะ เพื่อนๆพี่ก็เลยใช้พู่กันค่ะ ไปป้ายเขานะคะ ดูในส่วนของแผลที่เราตัด แล้วเราก็ทาปูนแดงค่ะ ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกค่ะ ระหว่างที่เรารอปูนแดงแห้งนะคะ เราก็จะมาดูวัสดุปลูกที่เราจะใช้กันค่ะสำหรับวัสดุปลูกค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะโศภิตาก็จะใช้มะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ นี่โศภิตาแช่น้ำทิ้งไว้แล้วโศภิตาก็เทน้ำออกไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ใส่เข่งไว้หรือใส่อะไรไว้ก็ได้เขาก็ยังคงความชื้นอยู่ค่ะ แล้วก็ใบก้ามปูค่ะ ที่ผ่านการหมักนะคะ แต่ชุดนี้อาจจะหมักยังไม่ค่อยย่อยดีนะคะ แต่สามารถใช้ได้ค่ะเพื่อนๆพี่อัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งนะคะ ใช้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆพี่สำหรับอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งเหมาะแก่การปลูกไม้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลยนะคะ สำหรับการปลูกในส่วนของหน่อนะคะโศภิตาก็จะใช้กระถางแค่พอเหมาะนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยนะคะ เพราะว่าหน่อที่เราตัดนะคะ เพื่อนๆพี่เขามีรากนะคะ เราสามารถนำเขาลงกระถางแบบนี้ค่ะ ระยะแรกที่เราใส่วัสดุปลูกลงไป อย่าเพิ่งกดเขานะคะ ใส่เขย่าเขย่าให้เขาเข้าไปหนูอยู่แล้วก็ค่อยๆกดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะทำไม่ยากนะคะ การแยกหน่อการปลูกอโกลนีมา มรดกโลกค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของตอเขานะคะโศภิตาก็จะใช้วัสดุปลูกแบบเดียวกันนะคะนี่ค่ะ แต่โศภิตาจะใช้กระถางทรงตื้นนะคะ จะกว้างหน่อยนะคะ แต่เล็กกว่าเก่านะคะนี่ค่ะก็เราก็จะใส่เขาลงไปประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาหน่อยนะคะ เพราะเราตัดหน่อเข้ามาค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ ใส่ลงไปแล้วก็เติมวัสดุปลูก การขยายไม้ค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากให้ไม้ของเรามีจำนวน เราก็ต้องตัดใจจากการเป็นไม้ฟอร์มกอสวยๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนี่เลยเราก็จะได้ไม้ในสวนเพิ่มอีก แล้วก็เลี้ยงอีกสักระยะน้องเขาก็จะให้ฟอร์มกอเราเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่อยากขยาย แต่ก็จะได้ไม้ฟอร์มสวยๆนะคะ เพื่อนๆพี่นี่เลยค่ะ การขยายไม้มันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างนะคะ เราอาจจะไม่ได้ไม้ฟอร์มกอ แต่เราได้จำนวนไม้ในสวนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตอนนี้โศภิตาก็จะรดน้ำนะคะ ในส่วนที่เราแยกนะคะ ส่วนน้ำที่ใช้รดนะคะโศภิตาก็จะทำการผสมน้ำยาเร่งรากนะคะ น้ำยาเร่งรากจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆรดราดให้ชุ่มค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำซึมผ่านกระถางก่อนนะคะ แล้วก็นำเขาไปเก็บไว้ในที่ไม่โดนแดดนะคะ สามารถตั้งไว้ในที่ร่มๆได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะนำเขาไปอบก็อบได้นะคะ แต่โศภิตาว่าตั้งเขาไว้เฉยๆในพื้นที่ที่ไม่โดนแสงมากค่ะ เขาก็สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะว่าน้องมีระบบรากที่แข็งแรงแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นการขยายไม้สกุลอโกลนีมา การแยกหน่อ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโศภิตาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโศภิตาจะนำเคล็ดไม่ลับรวมทั้งบอกวิธีการแยกหน่อการขยายจำนวนไม้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ